สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AingAing Channel ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่หอนี้ได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะคะ เรามีอะไรจะบอกทุกคนนะคะ ก็คือเราได้หอใหม่แล้วจ้า ซึ่งหอที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ คือเราอยู่กับเพื่อนนะคะ เรามาขอเพื่อนอยู่ด้วย ตอนนี้มันก็คือแบบมีหอว่างแล้ว แล้วเราก็จะย้ายไปอยู่คนเดียวนะคะแบบตื่นเต้นนิดนึงนะแบบตื่นเต้นแบบใช้ชีวิตแบบคนเดียวแล้วอะไรเงี้ยยังไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆไงแบบว่าแบบไม่เห็นเพื่อนหรืออะไรเงี้ยกลับมาก็แบบอยู่กับตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยก็จะเริ่มย้ายไปวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนเป็นยังไงก็คอยติดตามดูแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราขอเก็บของอะไรก่อนนะคะเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้ตอนที่จะย้ายเลยโอเคไปกัน
วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องย้ายของเข้ามาอยู่ที่หอนะคะ เราก็ต้องตรวจดูเช็คเตียงนะคะ แล้วก็ไปดูที่ระเบียงแล้วก็ห้องน้ำนะคะว่าเป็นอย่างที่เราพอใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราก็ตรวจดูทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่เราย้ายของเข้ามานะคะ ซึ่งของเยอะมากนะคะทุกคน แต่ก็มีพ่อกับแม่นะคะที่มาช่วยเรายกของเข้าหอนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หอใหม่แล้วนะคะทุกคนก็คือแบบมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ยังจัดไม่เสร็จนะคะ ก็จัดของที่เรามีอยู่แต่ส่วนผ้าปูที่นอนนะคะ ยังไม่มีเลยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะขอตัวไปเรียนก่อนนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่หอใหม่แล้วนะทุกคนได้ประมาณ 2 เดือนแล้วมั้ง ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่เราลงคลิปช้ามากก็เพราะว่าเราหาไฟล์วิดีโอเก่าไม่เจอ เราคิดว่าจะแบบไม่ได้เอาลงซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เจอมันนะคะ เราก็มาถ่ายแล้วก็เตรียมลงให้ทุกคนดูนะคะ ก็ดีใจมากที่เจอไฟล์นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ ถ้าชอบมากๆ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย